สวัสดีค่ะโฟนโฟนฟรีสไตล์ค่ะ วันนี้พามาเลาะตลาดบางปูนะคะ นิคมบางปูค่ะ พามาชมร้าน ขายคอหมูย่างนะคะ ชื่อร้านวิโรจน์คอหมูย่างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกัน หน้าร้านกันเลยนะคะว่า ทำอย่างไรบ้างนะคะ นี่นะคะ อันนี้ชิ้นละนะคะ ขายชิ้นละค่ะ15 บาทค่ะ ก็จะเป็นร้านคอหมูย่างนะคะ นี่ออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอะไรคะไส้ย่างค่ะ ไส้ย่างก็ชิ้นละ15 บาทนะคะ มีน้ำจิ้มรสเด็ดด้วยนะคะ นี่นะคะ อยู่ในน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ เดี๋ยวไปดูในเตากันเลยนะคะ อันนี้สุกแล้วค่ะ มาชมกันทำขายหน้าร้านกันสดๆเลยนะคะ นี่นะคะ ย่างควันร้อนๆเลยค่ะ ควันขึ้นโขมงเลยค่ะ อยู่ใกล้ๆก็หอมค่ะ น่ารับประทานค่ะ ทางด้านนี้ก็จัดใส่ร้านไว้นะคะ จัดเรียงไว้รอลูกค้าค่ะ นี่นะคะ ชื่อร้านไพโรจน์ คอหมูย่างนะคะ ไส้หมูย่างหลอดลมย่างนะคะ นี่เบอร์โทรค่ะ10 บาทนะคะ ปีกส่งนะคะ น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ วิโรจน์คอหมูย่างค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นป้ายด้านบนนะคะ นี่นะคะ อยู่ตรงวินมอเตอร์ไซค์เลยค่ะ เข้ามานะคะ ตลาดนิคมบางปูนะคะ ตรงวินมอเตอร์ไซค์ค่ะ ก็จะเจอร้านเลยนะคะ ขายอยู่ใกล้ๆวินเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะตัดตกแต่งที่ดำๆทิ้งนะคะ หอมค่ะ หอมมากเลยค่ะ ที่ดำๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าจะตกแต่งก่อน ทำขายลูกค้านะคะ คลิปนี้โฟนโฟนฟรีสไตล์ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า